ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และน้องอนุบาล 3 นะคะที่จะจบการศึกษาในปีการศึกษา 2565 นี้ คุณครูก็ขออวยพรให้เด็กทุกคน จงประสบผลสำเร็จในด้านการศึกษาในด้านการ ทำงานตามที่นักเรียนได้ตั้งเป้าหมายไว้นะคะโดยเฉพาะพี่ม.3 ที่จะต้องก้าวไปสู่ในรั้วของมัธยมปลายน้องป.6 ก็จะก้าวไปสู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นส่วนน้องอนุบาล 3 ก็จะเริ่มต้นชีวิตในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความมุ่งมั่น ที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ทุกครั้งที่คุณครูทุกๆท่านได้คอยจ้ำจี้จ้ำไชนักเรียนให้นักเรียนอ่านให้นักเรียนเขียนนั้นเพียงเพื่อต้องการให้นักเรียนมีความรู้นะคะที่จะนักเรียนก็จะได้นำความรู้นั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ขอให้นักเรียนทุกคนนำความรู้ที่ได้รับในรั้วโรงเรียนนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะอย่านำความรู้ที่ได้ไปคดโกงใครนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีและก็เป็นคนเก่งคนดีตลอดไปค่ะ
ก็รู้สึกดีใจยินดีด้วยที่จบ แล้วก็จะต้องไปเรียนต่อหรือไปทำงาน จากการที่อยู่ที่นี่ก็ร่วมกิจกรรมโรงเรียนกันดีนักเรียนน่ารัก ก่อนจบออกไปนี้ก็ได้พูดคุยกับนักเรียนบางคนเนาะครูไปนั่งคุยด้วยก็รู้สึกห่วงอยู่เหมือนกันเพราะว่าบางคนบอกจะออกไปทำงานบางคนบอกจะออกไปเรียนแต่นี้ถ้าไปเรียนก็ขอให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในการเรียนส่วนคนที่จะออกไปทำงานก็ ให้หน้าที่การงานที่ทำเจริญก้าวหน้าแล้วก็ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ สำหรับนักเรียนที่อยู่โรงเรียนเนี้ยเนาะปกติก็ห่วงทุกคน อันนี้พอถึงเวลามันจะ จาก บางทีห่วง เหมือนห่วงหรือห่วงเหมือนไม่ห่วงครูก็บอกไม่ถูกคือแสดงว่าห่วงนั่นแหละแต่พอมันใกล้จะไป ใจก็หาย แล้วไม่รู้ว่าจะห่วงดีหรือไม่ดีสุดท้ายก็คือห่วงอยากให้ทุกคนมี หน้าที่การงานหรือไปเรียนหนังสือแล้วประสบความสำเร็จทุกคนนะเนาะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันเพราะครูก็ ใกล้เกษียณแล้วเหมือนกัน <laughs> ตัวเองก็ไม่รู้จะไปทิศทางไหนแต่ขอบอกว่าก็ยังห่วงใยนักเรียนเหมือนเดิมแล้วก็พร้อมที่จะ ดูแลหากมีปัญหาใดๆก็เข้ามาหา เพื่อ ให้ช่วยเหลืออะไรหรือให้ทำอะไรก็ครูยินดีก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีใน โอกาสต่อไปนะคะ
ค่ะคุณครูก็รู้สึกดีใจนะคะที่นักเรียนชั้นม.3 จะจบนะคะในปีการศึกษานี้นะคะก็นักเรียนก็จะได้ไปสู่โลกใหม่จะไปเจอที่ใหม่จะไปเจอสถานศึกษาใหม่ๆนะคะคุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนเป็นเด็กดีตลอดไปนะคะคุณครูทุกท่านก็ยังรักและห่วงใยนักเรียนดังเดิมนะคะคิดถึงเมื่อไหร่ก็แวะมาหาได้นะคะ
จะรุ่นไหนเนาะครูก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเด็กเนาะก็อยากให้เด็กทุกคน มีอนาคตที่ดีสิ่งที่ครูดุครูว่าก็เพื่อที่จะให้เด็กเขาได้ดีเนาะเขาทำให้เขารู้ว่าอะไรดีอะไรถูกอะไรผิด มันก็เกิดจากความรักความเป็นห่วงจากคำว่าครูกับลูกศิษย์เนาะดังนั้นก็ พี่เขาทุกคน รุ่นนี้ม.3 รุ่นนี้ก็มีทั้งเด็กดีแล้วเด็กอาจจะมีเกเรบ้างแต่เขาก็น่ารักในรูปแบบของเขาเนาะก็ยังไงก็ครูให้ขอให้พี่ๆขอให้ม.3 รุ่นนี้มีอนาคตที่ดีอนาคตที่สดใสเนาะแล้วก็ได้ไป ทำตามความฝันที่พี่เขาอยากไปเนาะพี่เขาอยากเรียนอะไรอยากทำอะไรก็ให้เขาประสบผลสำเร็จในเรื่องที่เขาต้องการ
ครับก่อนอื่นก็แสดงความดีใจนะครับกับนักเรียนชั้น ทั้งชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับที่จะจบ หลักสูตรประถมและก็มัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ในนามของคุณครูนะครับ หัวหน้างานกิจการนักเรียนนะครับก็ขออวยพรให้นักเรียนประสบความสำเร็จนะครับใครที่ จะเรียนต่อนะครับหรือว่าทำงาน ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่ตั้งใจนะครับ ก็ขอฝากนะครับสำหรับนักเรียนที่จะไปศึกษาต่อนะครับก็ขอให้เลือกในเส้นทางที่เรามุ่งหวังนะครับอย่าเลือกตามเพื่อนนะครับอย่าเลือกเพราะใครๆเขาก็เลือกนะครับให้เลือกในสิ่งที่เราถนัดนะครับในสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วนักเรียนจะประสบความสำเร็จนะครับก็ขอ อวยพรให้ทุกคนนะครับจงโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดี กับนักเรียนที่ มีความสำเร็จในวันนี้ ความสำเร็จในวันนี้ก็เกิดขึ้นได้จากการที่ เธอบุกบั่นมา ด้วยพิษสงอันร้ายกาจของเธอตั้งแต่ป.1 จนถึงม.3 นะครับเจอกันก็ต้องมีการจากกันวันนี้ก็เดี๋ยวก็เจอกันอีก การเจอกัน ของครูหวังว่าคงจะเจอในลักษณะที่นักเรียน มีความสุขมีความพร้อมมีความสำเร็จ คุณครูก็จะได้แอบชื่นชมอยู่ในใจว่าเธอไปดี ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคน ดำเนินชีวิตดีๆแล้วก็เจอแต่เรื่องดีๆนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ไม่มีอะไรมาก
คุณครูก็รู้สึกดีใจภาคภูมิใจค่ะที่ครูส่งเด็กๆถึงฝั่งฝันจะได้ก้าวไปโรงเรียนเรียนที่ดีๆแล้วก็ได้มีอนาคตที่ดีต่อไปค่ะ
เด็กๆจะได้ไปมีอนาคตเนาะมันจะได้มีอนาคตพัฒนาต่อยอดขึ้นไปไปทำตามความฝันของแต่ละบุคคลบางคนอยากไปเป็นนักมวยเหมือนพี่หยวนเงี้ยรู้จักพี่หยวนไหม นั่นแหละลูกครู ก็ขอให้พี่หยวนเป็นนักมวยดีๆเนาะนักมวยแบบบัวขาวปอประมุงไปเลยลูก
ใจหายนะครับที่นักเรียนจะจบแต่ก็รู้สึกยินดีที่เด็กๆจะประสบความสำเร็จในชีวิตอีกหนึ่งขั้นนะครับคุณครูก็ขออวยพรให้เด็กๆตั้งใจเรียนในอนาคตข้างหน้าต่อไปแล้วก็ให้เป็นคนดีแบบนี้ตลอดไปเป็นเด็กที่น่ารัก
ยินดีกับนักเรียนด้วยที่นักเรียนจบนะคะจะให้นักเรียนประสบความสำเร็จนะก็อยากให้นักเรียนประสบความสำเร็จนะไปเรียนต่อที่ดีๆนะลูกนะ ก็โอเคอะค่ะเด็กก็ใช้ได้นะคะน่ารักนะคะ
จบกันแล้วเหรอ ส่งงานครบไปหรือยัง ให้จบทุกคนนะ
ใจกับเขานะที่เขาจะได้มีอนาคตที่ดีนะคะเราก็แสดงความยินดีโดยการช่วยกันทำป้ายให้น้องๆช่วยกันแสดงความยินดีเพราะฉะนั้นก็อยากให้นักเรียนที่จบไปมีอนาคต ที่ดีนะคะคิดถึงสิ่งดีๆครูก็เลยตั้งใจทำป้ายแสดงความยินดีให้นักเรียนด้วย
ก็รู้สึกดีใจกับนักเรียนที่จบไปทุกคนนะคะจะได้ไปเป็นอนาคตของชาติค่ะแค่นี้ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ เด็กๆที่จบรุ่นนี้นะคะก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จทุกๆด้านแล้วก็ให้ไปต่อ ในสิ่งที่ตัวเองหวังนะคะก็คือยินดีกับนักเรียนทุกคนเลยค่ะ
ก็รู้สึกผูกพันนะคะกับม.3 รุ่นนี้นะคะอยากให้เด็กๆเนี่ย จบไปแล้วมีอนาคตที่ดีนะคะครูก็ยังเป็นครูและเป็นห่วงเด็กนักเรียนม.3 รุ่นนี้นะคะยังไงก็กลับมาหาคุณครูด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้งค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
พี่รู้สึกยังไงคะกับตอนนี้ที่ตัวเองกำลังจะเรียนจบ
รู้สึกดีใจที่ตัวเองเรียนจบมาได้จนถึงจะจบแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจค่ะที่ผ่านมาได้อย่างดีค่ะ
ค่ะ ก็แล้วพี่จะไปศึกษาต่อที่ไหนคะ
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ โรงเรียนบางละมุงค่ะ
แล้วพี่รู้สึกยังไงกับโรงเรียนนี้คะ
รู้สึกดีโอเค แล้วก็เพื่อนๆน้องๆทุกคนน่ารักค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณโรงเรียนนี้มากค่ะที่ให้ศึกษา เป็นการสอนที่ดีมากค่ะ
รู้สึกว่าจะต้องคิดถึงโรงเรียนนี้มากแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็คิดถึงคุณครูทุกๆคนเลยค่ะ
คุณครูขอบคุณโรงเรียนที่มอบความรักมอบความรู้ให้กับพวกเรานักเรียนม.3 นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะ พวกเราจะกลับมาเยี่ยมคุณครูทุกคนเลยค่ะ
คิดถึงครูครับ
ดีใจครับดีใจมากๆแต่ไม่อยากจบเลยครับ คิดถึงครูครับ คิดถึงโรงเรียน ครับ
ดีใจค่ะ แล้วก็ ดีค่ะ
ศึกษาต่อที่เทคโนอักษรพัทยาครับ อาชีพเป็นนักมวยครับ
พี่โชว์สักท่าได้ไหมแบบสักท่าเลย
ได้เลยครับ
รู้สึกดีใจครับ เรียนจบแล้ว จบได้ไงยังไม่รู้เลย ศึกษาต่อที่เทคนิคสัตหีบครับผม
เทคนิคพัทยา เทคโนอักษรเทพประสิทธิ์ครับ
ขอบคุณโรงเรียนที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตในอนาคตได้บ๊ายบายค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้มาเจอโรงเรียนนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะ ที่คอยอบรมสั่งสอนพวกหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปัญญาเพื่อนค่ะ ขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะ ที่ทำให้หนูได้เป็น คนสวยในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครูเปิ้ลใจดีที่สุดในโรงเรียนแล้วค่ะ เหมือนโนบิตะเลย ค่ะ
ฝากถึงคุณครูโอมนะคะ มีอะไรเรียกได้ตลอดเลยนะ คิดถึงนะ
บ๊ายบายค่ะ